สวัสดีครับอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาต่อจากหัวข้อที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้รับชมสามารถชมคลิปนี้จบ แล้วก็สามารถย้อนรับชมได้นะครับ ก็คือใครแบ่งชนชั้นนั่นเอง ใครเป็นคนกำหนดชนชั้นอะไรประมาณนี้ส่วนในหน้านี้นะครับ ในหัวข้อนี้จะมาพูดถึงเซ็กและเพศนะครับ หน้าที่ตามธรรมชาติของผู้หญิงคือการให้กำเนิดเด็ก หรือการรักร่วมเพศเป็นเรื่องผิดธรรมชาตินั้น มีความสมเหตุสมผลน้อยมากตามผู้เขียนเนาะกฎหมายบรรทัดฐานสิทธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กฎเกณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้นิยามความเป็นมนุษย์และความเป็นผู้หญิงเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงจินตนาการของมนุษย์มากกว่าความเป็นจริงทางชีววิทยาครับในทางชีววิทยามนุษย์แบ่งได้เป็นชายหญิงโฮโมเซเปียนชายมีโครโมโซม X 1 แท่งแล้วก็ Y 1 แท่งส่วนผู้หญิงมีโครโมโซม X 2 แท่งแต่ชายและหญิงอะไรประมาณนี้ครับโอเคไหมแบ่งแยกกันเป็นคำเรียกแบบจำประเภทจำแนกประเภททางสังคมแบบนี้ครับ แม้ว่ากรณีส่วนใหญ่ในสังคมมนุษย์หมู่มากแล้วหากกล่าวว่าผู้ชายเนี่ยก็คือเพศชายและผู้หญิงก็คือเพศหญิงแต่คำศัพท์ทางสังคมเหล่านี้ยังนำมาซึ่งในความหมายที่มีความเชื่อแล้วก็ความรู้สึกที่มีอิทธิพลต่อวิธีคิดแล้วก็พฤติกรรมด้วยครับซึ่งมีความสัมพันธ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้ามันจะมีอยู่บ้างนะกับผู้ชายเนี่ยไม่ได้หมายถึงเซเปียนที่มีคุณสมบัติจำเพาะเช่นมีโครโมโซม XY ลูกอัณฑะและฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนปริมาณมากแต่กลับหมายถึงคนที่อยู่ในกลุ่มพิเศษตามระเบียบแผนในจินตนาการของมนุษย์สังคมในความคิดต่างๆที่เชื่อกันโดยทั่วไปในวัฒนธรรมว่าความเป็นชายเนี่ยกำหนดบทบาทให้พวกเขามีลักษณะแบบชายชาตรี หรือมีภารกิจเฉพาะอะไรประมาณนี้ครับเช่นมีส่วนร่วมทางการเมืองมีสิทธิเฉพาะมีสิทธิ์เลือกตั้งกันมีสิทธิ์ออกเสียงการเลือกตั้งอะไรแบบนี้ครับและมีภาระหน้าที่เฉพาะเช่นหน้าที่ทางทหารในทำนองเดียวกันกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้หมายถึงเซเปียนที่มีโครโมโซม X 2 แท่งแล้วก็มีมดลูกแล้วก็มีฮอร์โมนเอสโตรเจนปริมาณมากแต่มันดันหมายถึงสมาชิกที่มีเพศหญิงในระเบียบแบบแผนในจินตนาการของมนุษย์อย่าง EP ที่แล้วนะความคิดต่างๆที่เชื่อกันโดยทั่วไปสังคมมอบบทบาทให้ผู้หญิงที่มีความพิเศษให้กับพวกเธอเช่นเลี้ยงดูเด็กๆสิได้รับความชอบธรรมการปกป้องจากความรุนได้รับการปกป้องจากความรุนแรงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบก็คือพูดง่ายๆเชื่อฟังสามีนั่นเองซึ่งล้วนแล้วเป็นเรื่องเฉพาะตัวดังนั้นสิ่งที่นิยามบทบาทสิทธิหน้าที่ของชายหญิงเนี่ยจึงไม่ใช่ลักษณะทางชีววิทยาแต่เป็นความคิดที่เชื่อกันโดยทั่วไปนะครับความหมายของความเป็นลูกผู้ชายและความเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยจึงแตกต่างกันเป็นอย่างมากในแต่ละสังคมเพื่อให้สับสนน้อยลงนะครับพวกนักวิชาการจึงแยกแยะความแตกต่างระหว่างเพศซึ่งเป็นลักษณะทางชีววิทยาออกจากเพศที่เป็นการแบ่งทางวัฒนธรรม เพศทางชีววิทยาที่แบ่งชายและหญิงและคุณสมบัติต่างๆประจำตัวที่ใช้แบ่งเนี้ยถือเป็นวัตถุวิสัยที่คงที่ตลอดประวัติศาสตร์แต่ละเพศทางวัฒนธรรมใช้แบ่งแยกชายหญิงนะครับและบางในวัฒนธรรมยังรองรับกรณีเพศอื่นอีกด้วยโอเคคุณสมบัติความเป็นชายความเป็นหญิงเป็นเรื่องอัตวิสัยระหว่างกันนะครับและมีการเปลี่ยนแปลงไปต่อเนื่องเช่นความคาดหวังเรื่องพฤติกรรมความปรารถนาการแต่งกายและแม้แต่ภาษากายของผู้หญิงชาวเอเธนในยุคคลาสสิกก็ต่างจากยุคสมัยใหม่อย่างมาก เพศทางชีววิทยาเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลยครับ การที่จะเป็นสมาชิกเพศชายเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมาก คุณก็แค่ต้องเกิดมาพร้อมกับโครโมโซม X และ Y หรือการจะเป็นสมาชิกเพศหญิงก็ง่ายพอกันก็แค่ต้องมีโครโมโซม X คู่หนึ่ง แต่ในทางตรงกันข้าม เพศทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องจริงจังครับ การจะเป็นชายหรือว่าการจะเป็นหญิงเนี่ยซับซ้อนมาก มันเต็มไปด้วยข้อเรียกร้องแล้วก็ภาระผูกพันครับ เพราะว่าคุณสมบัติความเป็นชายและความเป็นหญิงเนี่ยยึดโยงกับเรื่องค่านิยมและความเชื่อมากกว่าจะเป็นเรื่องทางชีววิทยาครับ สถานะเกียรติยศอะไรแบบนี้ได้รับมาแล้วก็ใช่ว่าจะสามารถวางมันลงได้ง่ายๆเนาะผู้ชายต้องพิสูจน์ความเป็นชายของตัวเองไปตลอดชีวิตนับตั้งแต่เกิดจนลมหายใจแบบ สิ้นนะครับรวมถึงการปฏิบัติตนไม่สิ้นสุดส่วนหน้าที่ของผู้หญิงก็ไม่มีวันจบสิ้นเช่นกันนะครับ พวกเธอต้องหว่านล้อมให้ตนเองและคนอื่นเชื่อนะครับว่าตัวเองมีความเป็นหญิงมากพอไม่มีอะไรรับประกันสถานะที่ได้มานี้นะครับผู้ชายต่างก็อยู่อย่างหวาดกลัวว่าจะสูญเสียสิทธิ์ในความเป็นลูกผู้ชายอยู่ทุกขณะตลอดประวัติศาสตร์นะครับผู้ชายต่างเต็มใจที่จะเสี่ยงหรือแม้แต่อุทิศตนให้การดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามแบบแผนนะแค่เพียงเพื่อให้ผู้คนพูดว่าเขาเป็นชายอย่างแท้จริงเขาเป็นชายชาตรีอะไรประมาณนี้ครับสังคมมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นสังคมชายเป็นใหญ่เนี่ยก็จะให้คุณค่าผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอย่างน้อยก็นับตั้งแต่ยุคปฏิวัติเกษตรกรรมตั้งแต่เป็นต้นมานะครับไม่ว่าสังคมนั้นจะนิยามชายหญิงไม่ว่าเป็นเช่นใดอะไรแบบนี้การเป็นผู้ชายย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่าเสมอตั้งแต่ตอนนั้นนะสังคมปิตาธิปไตยอบรมกันมาว่าให้ผู้ชายคิดและกระทำอย่างผู้ชายและผู้หญิงคิดและกระทำอย่างผู้หญิงนั่นเองครับอีกทั้งลงโทษใครก็ตามที่กล้าข้ามเส้นแบ่งเหล่านี้แต่ถึงขนาดนั้นก็บอกว่ากลับไม่ได้ให้รางวัลแก่ผู้ที่ปฏิบัติตามอย่างเท่าเทียมนะและสมาชิกสังคมที่ถูกจัดไว้เป็นผู้หญิงในอุดมคติได้รับการยกให้เป็นแบบอย่างน้อยกว่าผู้หญิงที่จัดอยู่ในเป็นผู้ชายในอุดมคติมีการลงทุนในทรัพยากรด้านสุขภาพและการศึกษาสตรีน้อยกว่านะครับทำให้พวกเธอมีโอกาสทางเศรษฐศาสตร์น้อยกว่ามีอิทธิพลในทางการเมืองน้อยกว่าและมีเสรีภาพในการขับเคลื่อนทางสังคมน้อยกว่าด้วยเพศคือการแข่งขันที่นักวิ่งบางคนเนี่ยแข่งอย่างไรก็ได้เพียงแค่ได้เหรียญทองแดงจริงอยู่ที่มีสตรีเพียงไม่กี่คนที่สามารถก้าวขึ้นไปอยู่ตำแหน่งสูงสุดได้เช่นคลีโอพัตราแห่งอียิปต์ถูกไหมจักรพรรดิบูเช็คเทียนของจีนอะไรเงี้ยคศ700แบบนี้ครับแล้วก็สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษเนี่ยสตรีก็เป็นข้อยกเว้นของกฎดังกล่าวตลอดรัชสมัย45ปีของพระราชินีอลิซาเบธนะครับสมาชิกรัฐสภาทุกคนล้วนเป็นชายข้าราชบริพารทุกคนในราชนาวีและก็กองทัพบกล้วนเป็นชายครับผู้พิพากษาแล้วก็นักกฎหมายล้วนเป็นชายครับบิชอปแล้วก็อาร์คบิชอปเนี่ยเป็นชายนะครับนักเทววิทยานักบวชล้วนเป็นชายแพทย์แล้วก็ศัลยแพทย์ล้วนส่วนใหญ่นะครับเป็นชายนักศึกษาและศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยวิทยาลัยทั้งหมดล้วนเป็นชายนะครับนายกเทศมนตรีแล้วก็นายอำเภอล้วนเป็นชายและแม้แต่นักเรียนนะครับสถาปนิกกวีปรัชญาจิตรกรนักดนตรีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยแทบจะทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นชายเนาะปิตาธิปไตยเนี่ยเป็นบรรทัดฐานในสังคมเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมแทบจะทุกสังคมนะครับระบบสังคมดังกล่าวได้เผชิญกับอิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเช่นการปฏิวัติทางสังคมการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะครับมาอย่างยาวนานเช่นอียิปต์ถูกยึดครองหลายครั้งนะครับหลายศตวรรษโดยชาวอัสซีเรียเปอร์เซีย มาซิโดเนียโรมันอาหรับนะครับมัมลุกเติร์กอังกฤษอะไรเงี้ยแต่สังคมอียิปต์ก็ยังคงเป็นสังคมปิตาธิปไตยตลอดมาไม่เคยเปลี่ยนครับอียิปต์เคยถูกปกครองด้วยกฎหมายฟาโรห์กฎหมายกรีกกฎหมายโรมันกฎหมายมุสลิมกฎหมายออตโตมันนะครับกฎหมายอังกฤษด้วยและกฎหมายทั้งหมดที่ว่ามานั้นต่างเลือกปฏิบัติต่อคนที่ไม่ได้เป็นชายชาตรีต้องเป็นชายชาตรีเท่านั้นนะพูดง่ายๆแต่เนื่องจากระบบปิตาธิปไตยมีความเป็นสากลมากจึงไม่น่าเป็นผลผลิตจากวงจรอุบาทที่เริ่มต้นโดยบังเอิญแต่มันเป็นที่น่าสังเกตว่าแม้กระทั่งคศ1492นะครับสังคมส่วนใหญ่ในอเมริกาแล้วก็แอฟโรเอเชียเนี่ยต่างก็เป็นปิตาธิปไตยแม้ระบบนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันมานานนับพันปีนะครับถ้าปิตาธิปไตยในแอฟโรเอเชียนะครับเป็นผลมาจากการเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับเหตุใดพวกแอซเท็กและอินคาถึงเป็นปิตาธิปไตยด้วยถูกไหมมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าแม้คำจำกัดความที่ชัดเจนคำว่าชายหญิงเนี่ยจะแตกต่างกันไปแต่ละวัฒนธรรมก็จริงนะแต่ก็มีเหตุผลทางชีววิทยาที่เป็นสากลบางประการว่าเหตุใดวัฒนธรรมแทบทั้งหมดเนี่ยจึงให้คุณค่ากับความเป็นชายมากกว่าความเป็นหญิงเรายังไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดในเรื่องนี้นะครับแม้จะมีทฤษฎีอยู่มากมายแต่ไม่มีทฤษฎีใดที่น่าเชื่อถือทฤษฎีที่ได้พบบ่อยเนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือผู้ชายเนี่ยแข็งแรงกว่าผู้หญิง muscle power นะครับอำนาจของกล้ามเนื้อนั่นเองพวกเขาก็ใช้อำนาจทางกายภาพที่มีมากกว่าในการบังคับให้ผู้หญิงยอมจำนนหรือว่าผู้ชายที่อ่อนแอยอมจำนนอะไรประมาณนี้มีการกล่าวอ้างถึงรายละเอียดแล้วก็ยากที่จะเข้าใจว่าเหตุผลว่าความแข็งแรงของพวกเขาเนี่ยสามารถทำให้ผู้ชายเนี่ยผูกขาดงานที่ต้องใช้กำลังมากเช่นงานไถพรวนงานเก็บเกี่ยวแบบนี้ครับสิ่งนี้เองทำให้พวกเขาสามารถควบคุมการผลิตอาหารได้ถูกไหมซึ่งส่งผลให้อิทธิพลทางการเมืองในเวลาต่อมาเนี่ยก็ส่งผลจากจุดนี้ได้แต่ทฤษฎีที่มีอิทธิพลจากกล้ามเนื้อเนี่ยมันติดปัญหาอยู่2เรื่องคือเรื่องแรกคือคำกล่าวที่ว่าชายแข็งแรงกว่าผู้หญิงนั้นเป็นความจริงโดยใช้ค่าเฉลี่ยทั่วๆไปแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับเฉพาะความแข็งแรงเฉพาะบางประเภทถูกไหมครับโดยทั่วไปแล้วผู้หญิงเนี่ยจะทนความหิวแล้วก็โรคภัยและความอ่อนล้าได้ดีกว่าผู้ชายนอกจากนี้มีผู้หญิงหลายคนที่วิ่งได้เร็วกว่าผู้ชายและยกของหนักได้มากกว่าผู้ชายหลายๆคนยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดสำหรับทฤษฎีนี้นะก็คือตลอดประวัติศาสตร์ของผู้หญิงเนี่ยถูกกันให้ออกจากงานที่ใช้แรงกายน้อยเช่นนักบวชนักกฎหมายและนักการเมืองจริงไหมหากอำนาจทางสังคมแบ่งแยกตามความสามารถโดยความแข็งแกร่งทางกายภาพหรืออะไรแบบนี้ความทรหดอดทนก็ถือว่าผู้หญิงทำได้ดีกว่าถูกไหมแต่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็คือไม่มีความสัมพันธ์ใดโดยตรงเลยระหว่างความแข็งแรงทางกายภาพกับอำนาจทางสังคมในหมู่มนุษย์ผู้คนในวัย60กว่าเนี่ยโดยทั่วไปแล้วมักจะมีอำนาจเหนือกว่าคนวัย20โอเคไหมแม้ว่าพวกเขาจะอายุ20จะแข็งแรงกว่าก็ตามเจ้าของไร่นาทั้งแอลาบามานะครับในช่วงกลางศตวรรษที่19เนี่ยอาจจะถูกทุ่มลงกลางกองพื้นนะครับภายในไม่กี่อึดใจนะครับถ้าทาสคนใดอยากจะลองทำดูอย่างเงี้ยถูกไหมการแข่งขันชกมวยไม่ได้จัดขึ้นเพื่อคัดเลือกฟาโรห์หรืออียิปต์หรือพระสันตะปาปานะครับในคริสตจักรโรมันคาทอลิกในสังคมของพวกหาของป่าอะไรแบบนี้ครับโดยทั่วไปแล้วผู้มีอำนาจหรือผู้นำกลุ่มเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีทักษะทางสังคมที่ดีมากที่สุดนะครับมากกว่าจะเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดนั่นเอง และในหมู่พวกอาชญากรนะครับนายใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดอันนี้เห็นได้ชัดเลยมักจะเป็นชายที่แก่ก็แทบจะไม่มีแรงใช้หมัดของตัวเองเลยนะครับหรือท่านผู้ชมถ้าเคยดูสารคดีของอาชญากรหรือที่ติดค้าขายยาเสพติดส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นคนที่แข็งแรงที่สุดถูกไหมเขาคอยบงการพวกอายุน้อยแล้วก็พวกแข็งแรงกว่าอยู่เบื้องหลังให้คอยทำงานสกปรกให้พวกเขาถูกไหมคนที่คิดหาวิธีการยึดครองแก๊งด้วยการกำจัดนะครับหรือดอนและหัวหน้าแก๊งที่ไม่น่าจะมีอายุยืนยาวได้เนี่ยก็พอมีโอกาสจะได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองบ้างนะครับอย่างดอนอย่างเงี้ยก็นั่นแหละแม้แต่ในหมู่ชิมแปนซีนะครับตัวผู้จ่าฝูงก็มักจะได้ตำแหน่งจากการสร้างความสัมพันธ์ที่มีเสถียรภาพกับตัวผู้และตัวเมียอื่นหาใช่จากความรุนแรงอย่างไร้เหตุผลนะครับอันที่จริงประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยมักจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในลักษณะที่ผกผันครับผกผันระหว่างทักษะความเชี่ยวชาญทางกายภาพกับอำนาจทางสังคมนั่นเองในสังคมส่วนใหญ่นะครับชนชั้นล่างเป็นพวกใช้แรงงานใช่ไหมเรื่องนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงสถานะของโฮโมเซเปียนในห่วงโซ่อาหารนะครับหากจะพิจารณาโดยรวมๆหยาบๆโดยวัดแค่ความสามารถทางกายภาพแล้วแบบผู้ชายแข็งแรงเนี่ยเซเปียนเนี่ยจะพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่บนขั้นกลางของบันไดเองนะครับถูกไหมแต่ทักษะการใช้ความคิดและทักษะทางสังคมเนี่ยทำให้เราเนี่ยถูกจัดอยู่ตำแหน่งบนสุดต่างหากคือเราแข็งแรงอาจจะแข็งแรงน้อยกว่ากอริลลาด้วยซ้ำอ่ะแต่เราวางแผนเป็นอ่ะเรามีปืนด้วยซ้ำอ่ะคือคนที่ตัวที่สัตว์ที่แข็งแรงกว่าสู้ความคิดเราไม่ได้ครับต่อให้มันแข็งแรงกว่าแล้วไงต่อถูกไหมมันก็จะเสียชีวิตทันทีถูกไหมครับนั่นแหละถึงบอกว่าความสามารถทางกายภาพอย่างเดียวอย่างของเราเนี่ยเราอยู่กลางๆด้วยซ้ำแต่ว่าทักษะในการใช้ความคิดเนี่ยทำให้เราอยู่บนสุดครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมชาติที่ห่วงโซ่แห่งอำนาจภายในสปีชีส์เนี่ยจะถูกกำหนดด้วยความสามารถทางสติปัญญาและทางสังคมมากกว่าเป็นการใช้กำลังดุร้ายนะครับถูกไหมดังนั้นยังเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าลำดับชั้นทางสังคมที่มีอิทธิพลมากและมั่งคั่งมากที่สุดเนี่ยในประวัติศาสตร์นะจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสามารถทางกายภาพนะครับผู้ชายในการบีบบังคับผู้หญิงหรือเปล่าหรือแบบไหนอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับอธิบายว่าการมีอำนาจเนี่ยเหนือกว่าความเป็นชายไม่ได้เป็นผลมาจากความแข็งแรงท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมแต่จากความก้าวร้าววิวัฒนาการยาวนานนับล้านล้านปีเนี่ยทำให้ผู้ชายเนี่ยใช้ความรุนแรงมากกว่าผู้หญิงทฤษฎีนี้เชื่อว่าผู้หญิงอาจจะไม่แพ้ผู้ชายเมื่อเทียบเคียงกันในเรื่องความเกลียดชังนะครับความละโมบและการทารุณกรรมแต่ตามทฤษฎีแล้วนะครับหากมีความกดดันเกิดขึ้นจนนำพาไปสู่สถานการณ์ที่ค่อนข้างแย่ผู้ชายมีแนวโน้มจะใช้ความรุนแรงทางกายมากกว่าอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ใช้อธิบายว่าเหตุใดการทำสงครามตลอดช่วงประวัติศาสตร์จึงเป็นสิทธิผูกขาดของผู้ชายก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในช่วงทำสงครามนะครับการคุมกำลังในกองทัพของผู้ชายเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นผู้กุมอำนาจของสังคมพลเรือนไปในตัวด้วยต่อให้พวกเขาจะไม่รู้ก็ตามนะจากนั้นพวกเขาก็ใช้อำนาจควบคุมสั่งการสั่งพลเรือนแล้วก็ทำสงครามมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับยิ่งเกิดสงครามมากขึ้นเท่าไหร่การควบคุมสังคมของผู้ชายก็ยิ่งมากขึ้นมันจะเป็นวงจรสะท้อนกลับครับคือชี้ให้เห็นว่าเหตุใดสงครามและปิตาธิปไตยจึงมีอยู่ทั่วทุกหนแห่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการศึกษาเกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับการรับรู้ของชายและหญิงนะครับมาสนับสนุนสมมุติฐานที่ผู้ชายเนี่ยมีแนวโน้มจะก้าวร้าวแล้วก็รุนแรงกว่าผู้หญิงจริงหรือเปล่าและด้วยเหตุผลดังกล่าวโดยเฉลี่ยแล้วนะครับผู้ชายจึงเหมาะกับการรับราชการเป็นพลทหารมากกว่าหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่พลทหารมักจะเป็นผู้ชายนะ และผู้ที่สั่งการในการทำสงครามเนี่ยคอยอะไรแบบเนี้ยผลลัพธ์ก็จะเป็นต้องเป็นผู้ชายด้วยหรือไม่อะอะไรประมาณนี้ เรื่องนี้ไม่สมเหตุสมผลนะครับไม่สมเหตุสมผลเลยคล้ายกับการตั้งสมมติฐานว่าทาสที่ทำงานในไร่ฝ้ายเป็นคนดำเจ้าของไร่ก็จะเป็นคนดำด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับการที่แรงงานผิวดำทุกคนเนี่ยอาจจะมีผู้จัดการควบคุมเป็นคนขาวทั้งหมด เหตุใดกองทหารที่มีแต่ชายล้วนจึงไม่อาจควบคุมสั่งการโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นหญิงล้วน หรืออย่างน้อยก็มีผู้หญิงบางส่วนที่อยู่ในหน่วยงานรัฐ ในความเป็นจริงแล้ว ตลอดประวัติศาสตร์ในสังคมจำนวนมากนะครับตำแหน่งผู้บัญชาการเนี่ยไม่ได้ไต่เต้าขึ้นมาจากยศพลทหาร ผู้ชนชั้นสูงคนร่ำรวย และผู้มีการศึกษามักจะได้รับตำแหน่งสูงโดยอัตโนมัติ และไม่เคยต้องปฏิบัติหน้าที่ขณะอยู่ในตำแหน่งเลยแม้แต่วันเดียว ในตอนที่ดยุคแห่งเวลลิงตันนะครับผู้พิชิตนโปเลียนเข้าร่วมกองทัพอังกฤษตอนนั้นเขาอายุ 18 เองครับแต่ก็ได้รับการแต่งตั้งยศนายทหารในทันที เขาไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับสามัญชนที่อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับเขาเขียนไปหาเพื่อนชนชั้นสูงคนหนึ่งระหว่างสงครามกับฝรั่งเศสก็เขียนว่า เรามีพวกคนชั้นต่ำที่ทำหน้าที่พลทหารคอยรับใช้พลทหารเหล่านี้มักจะถูกเกณฑ์มาจากกลุ่มคนที่ยากจนที่สุดหรือไม่ก็พวกชนกลุ่มน้อยอะครับอย่างคนไอริชที่ถือคาทอลิกแบบนั้นนะครับซึ่งโอกาสที่คนพวกนี้จะได้ไต่เต้าตำแหน่งทางการทหารเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยตำแหน่งระดับสูงเนี่ยล้วนสำรองไว้ให้พวกดยุคเจ้าชายกษัตริย์แต่ทำไมต้องพวกดยุคครับแล้วทำไมสำหรับพวกดัชเชสด้วยอ่ะก็คือตำแหน่งสูงๆเนี่ยและได้รับการปกป้องนะครับของชาวเซเนกัลนะครับชาวแอลจีเรียแล้วก็ชนชั้นแรงงานของชาวฝรั่งเศสเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของคนฝรั่งเศสนะครับตระกูลดีที่อยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้มีน้อยมากสัดส่วนของคนฝรั่งเศสที่มีชาติตระกูลดีเป็นชนชั้นสูงกลุ่มเล็กๆที่เป็นผู้นำกองทัพฝรั่งเศสที่ปกครองจักรวรรดิและคอยเก็บเกี่ยวผลดอกต่างๆก็นับว่าสูงมากแต่ทำไมเป็นชายฝรั่งเศสเท่านั้นไม่รวมหญิงชาวฝรั่งเศสอ่ะหญิงชาวฝรั่งเศสอยู่ไหนนะครับในจีนมีขนบธรรมเนียมที่ปฏิบัติยาวนานในการทำกองทัพนะครับให้อยู่ภายใต้ระบบราชการพลเรือนดังนั้นพวกขุนนางในสมัยโบราณเนี่ยซึ่งขุนนางที่ท่านผู้ชมดูไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ไม่เคยจับดาบเลยนะครับมักจะเป็นผู้บัญชาการในสงครามสุภาษิตจีนเนี่ยบอกว่าอย่าเอาเหล็กชั้นดีไปตีตะปูคือหมายความว่าคนที่มีความสามารถมากๆต้องสอบคัดเลือกเป็นจอหงวนหรือข้าราชการพลเรือนโอเคไหมไม่ใช่หน้าที่ในกองทัพถ้าเช่นนั้นเหตุใดพวกขุนนางพวกนี้ถึงจำกัดอยู่ในหมู่ผู้ชายเท่านั้นถูกไหมอันนี้เป็นข้อโต้แย้งที่แย้งได้อย่างสมเหตุสมผลเลยว่าความอ่อนแอทางกายภาพนะครับคือไม่แข็งแรงเนี่ยหรือระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ต่ำเนี่ยทำให้ผู้หญิงไม่สามารถเป็นขุนนางเหรอหรืออะไรนายพลหรือว่าไม่สามารถเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จได้เหรอการบัญชาการในสงครามย่อมต้องการความแข็งแกร่งและกายอย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่ความแข็งแกร่งทางกายหรือความก้าวร้าวรุนแรงใช่ไหมสงครามเนี่ยจึงไม่ใช่การทะเลาะวิวาทกันในร้านเหล้าถูกไหมครับสงครามเป็นเรื่องที่ซับซ้อนต้องจัดการกับระบบระเบียบความร่วมมือและการจำยอมสละเนาะนโยบายประนีประนอมเพื่อลดความรุนแรงอะไรเงี้ยการได้พันธมิตรต่างแดนความเข้าใจในความคิดของผู้คนโดยเฉพาะศัตรูนะครับมักจะเป็นกุญแจสู่ชัยชนะถูกไหมดังนั้นความรุนแรงก้าวร้าวเนี่ยจึงมักเป็นทางเลือกที่แย่ที่สุดที่ใช้ในสงครามตัวเลือกที่ดีกว่ามากก็คือใช้คนที่สามารถสร้างความร่วมมือได้ดีที่สุดรู้วิธีการระงับความขัดแย้งรู้วิธีบงการและมองสิ่งต่างๆจากมุมมองที่ต่างออกไปเนี่ยคือองค์ประกอบนะครับพื้นฐานของการสร้างจักรวรรดิขึ้นผู้หญิงมักจะถูกมองแบบเหมารวมว่าเป็นพวกประนีประนอมเก่งและจัดการกับเรื่องต่างๆได้ดีกว่าผู้ชายโดยทิ้งงานสกปรกในสนามรบไว้เป็นหน้าที่ของพวกหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงมีความเป็นลูกผู้ชายแต่ขาดเขลาอย่างไรก็ตามความเชื่อที่แพร่หลายนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงและยังไม่แน่ชัดว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้นะครับ